อันเนี้ยก็สำคัญค่ะในจุดในกล้องของจอเนี้ย ถ้าเกิดว่า
อืม
ไอจอเนี้ยไม่อ่านทะเบียนตรงนี้มันก็จะไม่ขึ้น
ครับ
เพราะว่าจอนี้มันอ่านเนี่ย มันอ่านตรงตรงป้ายตรงเนี้ยค่ะ
อ๋อป้าย
ที่ไม่ใช่ทะเบียนรถมันก็จะ
ที่อื่นใช่ไหม
ใช่ครับมันก็จะขึ้นตรงนี้
ก็จะไปขึ้นในนั้นด้วย
ใช่สำคัญที่ว่ากล้องตัวนี้ของหน้าจอเนี้ย คือขึ้นยังไงตรงนี้ก็จะขึ้นตามตรงนี้เลย
อ๋อ ก็คือขึ้นอยู่กับว่าตัวนี้ อ่าน มายังไง ทีนี้เอาไว้เอาไว้เช็คความถูกต้องใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะตัวนี้มันก็จะ
อืม
ก็จะบอกว่าสมมติว่ารถคันนี้อ่ะรถคันนี้เข้าเข้ามาล่าสุดวันไหน วันเวลาเข้ามาล่าสุดวันไหนเข้ามากี่ครั้งอะไรประมาณนี้
อ๋อ มีจำนวนครั้งด้วย
ใช่
อ๋อ
อันนี้ก็เข้ามาล่าสุดคือหกวันหกวันหนึ่งชั่วโมงสี่สิบแปดนาที เมื่อหกวันที่แล้วอย่างเงี้ย
อืม หนึ่งครั้ง อ๋อ เอ่อ จำนวนอยู่ อยู่ตรงไหนนะ
จำนวน ไม่แน่ใจว่ามันบอกครั้งก่อนไม่ไม่ไม่คง
ก็คือไม่ไม่เคยเข้ามา
อ่าใช่
อืม
ส่วนใหญ่ก็จะบอกเป็นวันเนี่ยนะหกวันหนึ่งวันเจ็ดวันเก้าสิบเจ็ดวันที่แล้วหนึ่งหนึ่งวันที่แล้วสองวันที่แล้วอย่างเงี้ย
อ๋อ อันนี้เป็นคอมพิวเตอร์ของตัวนี้
ใช่ค่ะ
ก็คือเปิดปุ๊บก็ ก็จะมีหน้าตัวโปรแกรมลงไว้ให้อยู่แล้ว ก็ต้องไปเปิดโปรแกรมอีกทีนึง
ใช่ ใช่
อ๋อ เหมือนกันกับตัวนี้เลยใช่ไหม
ก็คืออันเนี้ยมันสำคัญที่ว่าจับทะเบียนเฉยๆจับทะเบียน
อย่างเดียวเลย
อย่างเดียวเลย แล้วก็จะมีบอกแค่ว่ารถคันนี้มาล่าสุดวันไหน แต่มันไม่ได้สำคัญว่ามาล่าสุดวันไหน เพราะเหมือนมันขึ้นมาเฉยๆคือ
เราจะเอาแค่ อ๋อ ขึ้นมาให้บันทึกไว้เฉยๆ
ใช่ความสำคัญของกล้องตัวนี้กับจอตัวนี้ก็คือทะเบียนรถเลย ก็จะลิงก์ส่งมาตรงนี้
อ๋อ
ถ้าจอค้างหรือกล้องค้างหรือกล้องดับตรงนี้ก็เหมือนกันก็จะดับแล้วก็ค้าง
อ๋อไปทั้งคู่เลย
ทั้งคู่
อ๋อ ดึงที่เดียวกันมา
ใช่
โอเค